สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องทัมโปโปะกันเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม FREE FIRE ในโหมด rank กันอีกเช่นเคย <laughs> พี่บอกแล้วคนแบบพี่หนีจากโหมด rank ไม่ได้หรอกทุกคน พี่ชอบเล่น rank นะเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นดี และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พี่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนะว่าเออพี่พากย์คลิปไปแล้วนะ แต่พี่ลืมบันทึกเสียงนี่แหละคลิปนี้แหละทุกคน <laughs> โอ้ my god เป็นอะไรที่ผิดพลาดมากแล้วแบบ fail มากวันนั้นทุกคน งอนหนักมากบอกเลยไม่พากย์เลยจ้าวันนั้นนะ <laughs> มาค่ะและจังหวะนี้พี่ก็เห็นศัตรูอยู่ข้างหน้านะอันที่จริงก็ไม่ใช่พี่เห็นหรอกทุกคนเพื่อนเห็นพี่แค่มาช่วยนะ <laughs> และพี่ก็สะกิดศัตรูไปจังหวะนี้เขาเจ็บแล้วนะทุกคนบอกเลยคนเจ็บเราอย่าไปเก็บไว้ทุกคนเข้าเลย เออ จังหวะมันได้แล้วอะจังหวะนี้ และในขณะที่พี่วิ่งเข้าชาร์จพี่ก็เห็นคนอยู่ข้างซ้ายมือเนาะพี่ก็กระโดดยัดไปเลยจ้าแต่เขาก็ตั้ง ice wall ทันไม่เป็นไรเขาเจ็บแล้วเขาชาร์จเลยค่ะจังหวะนี้อย่าเก็บไว้แล้วก็เก็บมาได้ <laughs> บอกแล้ว คนเจ็บนี่เราต้องรีบไปดูอาการส่วนคนล้มเราก็ต้องรีบซ้ำนะคะ <laughs> อย่าเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ไม่ได้ไม่ดี แถมสมัยนี้แบบอ่าเข็มชุบมันหาง่ายอะทุกคน แล้วก็มี skill ชุบตัวเองอีกเยอะแยะโอ้ยเพราะฉะนั้นซ้ำเหอะค่ะ เพื่อชีวิตและทรัพย์สินของเราที่อยู่รอดนะคะ <laughs> และจังหวะนี้พอเราบวกเสร็จพี่ก็ว่าจะไปฟาร์มข้างหน้านะทุกคนแต่แบบ เฮ้ยทำไมเลือดเพื่อนดิฉันลดล่ะค่ะ พอพี่เข้ามาก็แบบ อืม เพื่อนน่าจะโดนระเบิดตัวเองแหละ <laughs> ไปฟาร์มกันต่อดีกว่า และจังหวะนี้พี่เห็นอืมกล่องสมบัติและที่อัพเกราะเนาะพี่ก็มาเปิดเลยจ้าแล้วทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหม ใช่พี่ก็เห็น พี่เห็นจริงแต่ <laughs> ทำไงได้อ่ะ ของมันมากองอยู่ตรงหน้า พี่ก็นะเลือกของค่ะ <laughs> พี่มันสายฟาร์มอยู่แล้วไงทุกคน เออ ฟาร์มหมดไม่สนของใคร แล้วก็ฟาร์มหมดด้วยไม่สนว่าณเวลานั้นทำอะไรอยู่ <laughs> การฟาร์มมันอยู่ในสายเลือดนี่ค่ะทุกคนมันเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ เออ จังหวะนี้พี่ก็สะกิดศัตรูไปได้แบบโอ้ฉันละเกียดเหลือเกินไอ้คนมีโครโนทัมโปโปะรับบทได้นี่ค่ะแต่ไม่เป็นไรเราก็เจาะไปแต่แบบอืมแอบหลอนข้างหลังทุกคนก็เลยนะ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 เราจะยืนนิ่งๆบ่ได้ทุกคน ยืนนิ่งเมื่อไหร่รู้สึกหลอนๆขนลุกตลอด และในขณะที่พี่ด้อมๆมองๆศัตรูอยู่พี่ก็หลอนหลังอะทุกคนก็เลยโอเค ตัดสินใจเข้าบ้านดีกว่าเนาะ <laughs> แล้วก็ได้ยินเหมือนมีเสียงส้นใกล้ๆเราพี่ก็ขึ้นไปดูข้างบนเลยจ้าว่ามีคนไหมแต่แบบ มันกับโบมี่ได้หล่ะน่าจะเป็นเสียงส้นเพื่อนพี่อะเนาะไม่เป็นไรฟาร์มของค่ะ เข้าบ้านแล้วเราก็ต้องฟาร์มปะ <laughs> ปล่อยให้เพื่อนบวกรอไปก่อน เออ เพื่อนบวกรอไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวพี่กลับไปหา พอฟาร์มของเสร็จพี่ก็มาดูพ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ที่เราบวกไปเลยเนาะเปลี่ยนมุมนิดนึงทุกคน <laughs> มุมนั้นรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่มุมนี้พี่ก็รู้สึกเหมือนพี่สแนปยิงยากนะทุกคนมันมันยิงไม่ถนัดอะฝั่งนี้มีใครเป็นแบบพี่ไหมแต่พี่ก็ว่าเป็นหลายคนอยู่แหละ มันมันไม่ถนัดฝั่งเนี้ย เวลาเรายิงศัตรูอะเรายิงเขาไม่ค่อยโดนแต่เขาอะโดนเราเต็มๆเลยจ้ามุมเนี้ย <laughs> เฮ้ยพี่ก็ทำการป้วนเปี้ยนรอเขาอยู่ตรงนี้สักพักเลยเนาะแล้วก็เห็นเขาโผล่ออกมาพี่ก็สะกิดไปจังหวะนี้แต่แบบโอ้โห พี่บอกแล้วสะกิดเขาแต่เราล้ม
ช่วยด้วย
เพื่อนช่วยด้วย และทุกคนพี่อยากจะบอกว่าเพื่อนเบอร์สี่กดได้ตรงจังหวะมากถึงแม้ความจริงเพื่อนเบอร์สี่จะกดให้ช่วยชุบตัวเองก็เถอะ <laughs> แต่ดูเหมือนศัตรูก็จะเป็นจำพวกแบบเราเนาะทุกคนเวลาคนเจ็บเราก็ต้องรีบเข้าพี่ก็รีบตั้ง
ไปตรงนั้น
ice wall เลยสิคะ <laughs> ใจเย็นพ่อหนุ่มดมยาดมสักแป๊บหนึ่งแต่ปืนลั่นอีกไอ้ยา oh my god และเพื่อนพี่ก็วูบไปจังหวะนี้พี่กระโดดยัดแล้วก็ตั้ง ice wall เพื่อบังเพื่อนนิดนึงรออยู่ตรงนี้นะนายกระดึบรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนอีกคนนึงก่อนสักครู่เดี๋ยวมาช่วย และจังหวะนี้พี่ก็ดักเขาเลยจ้ากระโดดยัดไปแต่แบบโอ้โหคุณคุณจะหนังเหนียวอะไรขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นไรสุดท้ายก็เก็บมาได้ในขณะที่พี่กำลังว่าจะเก็บของก็โอ้ยลืมไปว่ายังไม่ชุบเพื่อนแต่ก็แบบเห็นเพื่อนชุบกันอยู่ก็
Triple kill. Thanks.
<laughs> ขอเก็บของนะคะ ขอเก็บของก่อนแล้วกัน แล้วก็พันยากันอีกนิดนึงนะทุกคนถ้าเกิดมีศัตรูเข้ามาจังหวะนี้
ช่วยด้วย
<laughs> เลือดเราไม่พร้อมบวกแน่ค่ะ พอเราฟาร์มของตรงนั้นเสร็จพี่ก็รีบมาชุบเพื่อนเบอร์สี่กันเลยเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหรียญเราเยอะไงทุกคน <laughs> แต่ในขณะที่พี่กำลังว่าจะไปชุบเพื่อนเบอร์สี่พี่ก็ได้ยินเสียงส้นจ้าจังหวะนี้พี่ก็ทิ้งร่างแยกแล้วก็ตามหาเขาเลยเนาะ แต่แบบ หาไม่เจอทุกคน เจอแต่คนพึ่งร่อนเนาะกำลังว่าจะสะกิดเขาแต่ <laughs> โอ้โหหลบหลังไปซะงั้น โอ้ my god พี่บอกเลยศัตรูน่าจะไม่อยู่ข้างล่าง ตอนนี้พี่คิดแล้วว่าเออศัตรูน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ <laughs> ตรงเนี้ยทุกคนตรงที่พี่เล็งไปให้ดูอะเนี่ยตรงที่พี่สะกิดนั่นแหละ เพราะว่าคนชอบขึ้นตรงนี้กันบ่อยมาก โอเค ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องสนเขาเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ยิงเขาบ่ได้ไปช่วยเพื่อนเราดีกว่า <laughs> และในขณะที่พี่กำลังว่าจะชูเพื่อนพี่ก็ได้ยินเสียงส้นเนาะตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนตัวเองไงหลอน <laughs> แต่พอเห็นเป็นเพื่อนตัวเองแล้วก็โอเค ชุบค่ะ ในขณะที่พวกพี่กำลังว่าจะชุบเพื่อนเพื่อนของพี่ก็เป็นลมแดดกระทันหันโอ้ my god วีรีบ